สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นๆนะครับของทุกวัน อัปเดตสถานการณ์นะครับพื้นที่ที่ท่านติดตามเราอยู่นะครับในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ นะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่องการแสงทองมีเดีย Channel เพจ Facebook นะครับแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพื่อนๆที่ติดตาม ผลงานทางช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ ทางแพะนมเมืองเลยนะครับ แล้วก็ช่องการแสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม นะครับทางเพจ Facebook นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ แจ้งเรื่องของราคาแพะนะครับแล้วก็แจ้ง ผลงานของแต่ละท่านว่าท่านอยู่จังหวัดไหนบ้างอำเภอไหนบ้าง ซึ่งหลายๆท่านก็ติดตามเราอยู่ แล้วก็แจ้งข่าวสารให้เราได้รับทราบนะครับพร้อมกับเพื่อนๆที่มีโอกาสได้รับชมกันพร้อมเพรียงกันในช่วงเย็นๆทุกวันนะครับ ขอบคุณทางบ้านไอฟาร์มแพะด้วยนะครับทางสามร้อยยอดครับอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็พื้นที่แสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยด้วย นะครับก็ติดตามผลงานของเราวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์สำหรับฟาร์มแพะนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้มีโอกาสได้ติดตามความเคลื่อนไหวประสบการณ์ของแต่ละฟาร์มว่ามี อะไรบ้างนะครับที่สามารถที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ แล้วก็เกษตรกรที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ เกษตรกรที่ประสบปัญหาต่างๆของการเลี้ยงแพะครับการดูแลจัดการแพะที่ดี ถูกหลักหรือว่า ทำด้วยความถูกต้องนะครับเรื่องของการดูแลแพะนะครับสุขภาพแพะในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ดีนะครับ ช่วงต้นฝนก็ดีนะครับหรือว่าสุขภาพแพะในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสุขภาพที่ดีนั้นเป็นอย่างไร นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรนะครับใน อี พี หน้านะครับ น้ำหมักสมุนไพรนั้นมีข้อดีข้อเสียสำหรับ สุขภาพของแพะอย่างไรนะครับน้ำหมักที่ควรใช้เป็นอย่างไร แล้วก็สุขภาพแพะต้องการสมุนไพรแค่ไหน นะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพแพะเองนะครับ มันเป็นความต้องการของแพะมันเป็นความต้องการของสัตว์ โดยตรงที่จะ เป็นในเรื่องของความ ที่ต้องดูแลสุขภาพเขาตัวต้องตัวเขาเองนะครับหรือว่าเราใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแพะ ซึ่งจะทำให้เรานะครับ ได้มีโอกาสได้นำน้ำหมักสมุนไพรให้แพะได้ดื่มได้ทานนะครับเพื่อที่จะให้มีสุขภาพที่ดี นะครับน้ำหมักสมุนไพรที่ดีควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ทั้ง เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เรื่องของการใช้น้ำหมักสมุนไพรนะครับเพื่อให้สุขภาพแพะดีนั้นต้องทำอย่างไรนะครับน้ำหมักที่ดีควรจะมีส่วนผสมของอะไรบ้าง นะครับสุขภาพแพะดีจริงไหม แล้วก็องค์ประกอบสำหรับการหมักขั้นตอนในการหมักหรือว่าสุขภาพแพะ จะได้รับประโยชน์จากการ กินน้ำหมักนะครับ เขาจะได้มีสุขภาพที่ดีนั้นนะครับควรกินในปริมาณเท่าไหร่ สุขภาพแพะถึงจะ เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพแพะเขาโดยตรงนะครับอย่างจริงจังหรือว่าทำให้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับ น้ำหมักสมุนไพรนะครับ ควรหมักอย่างน้อย สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนะครับแล้วก็ ทั้งฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นพืชสมุนไพรนะครับแล้วก็ลูกยอสุก สับนะครับพร้อมบดแล้วก็ทั้ง บระเพ็ดนะครับซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่มี สรรพคุณดีสำหรับสัตว์ด้วยนะครับแม้กระทั่งคนเราเองก็ได้ดื่มได้ทานนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสุขภาพแพะทั้งสุขภาพแพะทั้งสุขภาพคนนะครับ วันนี้ อี พี นี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรนะครับซึ่ง อี พี หน้า นะครับเราจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์มีโอกาสได้ไปถ่ายทำในเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ชมกันนะครับ น้ำหมักสมุนไพรที่มีฟ้าทลายโจรแล้วก็ผลยอนะครับลูกยอสดนะครับแล้วก็ทั้ง บอระเพ็ดนะครับน้ำหมักสมุนไพรที่มีส่วนผสมของ ใบข่อยนะครับหรือว่ามีส่วนผสมของพืชชนิดต่างๆที่ทำให้มีสรรพคุณในเรื่องของการดูแล แพะนะครับสุขภาพที่ดีของแพะเจริญอาหารนะครับป้องกันอาการหวัด ป้องกันอาการเป็นไข้หรือว่าสามารถที่จะป้องกันอาการเป็นไข้หวัดได้นะครับมีสุขภาพที่ดีได้ด้วยน้ำหมักสมุนไพร นะครับที่ดีแล้วก็ขั้นตอนในการหมักนะครับขั้นตอนในการใช้งาน สำหรับพี่น้องที่ มีประสบการณ์หรือว่า มีพื้นที่หรือว่ามีประสบการณ์ในการที่จะใช้น้ำหมักมาแล้วก็ แชร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ มีประสบการณ์ที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันได้ทราบกันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อี พี ที่ เราพูดถึงเรื่องสุขภาพแพะโดยตรงนะครับ อี พี ที่เราต้อง ดูแลเรื่องของ แนะนำส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับใช้ลดสารเคมีนะครับลดปัจจัยในเรื่องของการฉีดนะครับหรือว่าช่วย ด้วยภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้านนะครับซึ่งทำให้สุขภาพแพะนั้นดีอย่างไรนะครับอ่ะวันนี้ นะครับนี่ครับ อ๋อ ออกกำลังกายช่วงเย็น อืมอืม ขอบคุณนะครับ วันนี้บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามทางเพจ Facebook บ้านไอฟาร์มแพะนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่สอบถามนะครับ โทร ศูนย์หกหนึ่งครับ สี่หนึ่งแปด แปดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ บ้านไอฟาร์มแพะ อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอ่ะอ่ะ ออกกำลังกายในช่วงเย็นเนาะ ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดีย Channel นะครับ ตลาดนัดแพะนะครับสามารถที่จะมาร่วมกลุ่มหรือว่าสามารถที่จะมาติดตามสถานการณ์หรือว่าติดตามตลาดนัดแพะได้ที่ไหนครับหนึ่งช่องทางก็คือทางกลุ่ม ไลน์ นะครับช่องทางที่สองก็คือกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับเพื่อที่จะทราบความเคลื่อนไหว ก่อนที่จะมีตลาดนัดแพะในแต่ละเดือนแล้วก็ทั้ง ราคาแพะในรอบสัปดาห์หรือว่ารอบวันนะครับที่เราได้รับ แจ้งจากทางสมาชิกเพื่อนๆสมาชิกในทุกพื้นที่ของประเทศนะครับ แล้วก็ทั้งเพื่อนๆที่สามารถ อ บอกว่ายินดีหรือว่าต้องการที่จะมาร่วมตลาดนัดแพะ ในแต่ละเดือนนะครับซึ่งขั้นตอนต่างๆผมได้แจ้งไปแล้วนะครับว่า ขั้นตอนในการที่จะเข้ามาร่วมกลุ่ม เข้ามาเอาแพะมานะครับมาที่กลุ่มนะครับหรือว่ามาจำหน่ายที่กลุ่มหรือว่ามา ร่วมงานกับกลุ่มในแต่ละเดือนนะครับก็สามารถที่จะแจ้งยอด แจ้งเบอร์ไปที่ทางท่านประธานโป้งเหน่งนะครับตามที่ผมได้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ครับถ้าเผื่อสมาชิกสนใจอีกรอบหนึ่งซึ่งผมประชาสัมพันธ์ไปผ่านตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนั้นติดตามกันได้ว่า พื้นที่ไหนบ้างนะครับที่สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามประธานโป้งเหน่งหรือว่าอาจารย์สุเจตพงษานนท์ซึ่งก็มีเบอร์อยู่ในช่องเราและหลายคลิปและหลาย อี พี ที่ผ่านมานะครับซึ่งท่านสมาชิกทุกท่านก็ทราบกันเป็นอย่างดีขั้นตอนต่างๆนะครับส่วนสมาชิกที่เป็นสมาชิกที่เพิ่งจะดูดูเราเป็น อี พี แรกๆนะครับก็ติดตามคลิปย้อนหลังกันได้นะครับว่าพื้นที่ไหนบ้างซึ่ง มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างก็ติดตามกันได้ติดต่อกันได้นะครับ อันนี้แจ้งให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณท่านที่กด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับ แบ่งปันสำหรับความรู้และก็ประสบการณ์ที่ท่านได้มี ผ่านทางใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปขอบพระคุณมากๆนะครับกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามช่องวันนี้ลาคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ